ฮะ
เอาโก้แห่อยู่เทิกนี่ เออได้แล้ว
เอาอีกเอาอีกหัน โก้ยแถวนะ
ก็แตะแล้วตาม
สบายดีแหละสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามนะครับส้ม มื้อนี้เฮากะออกมาหาปั่นเขาคือเก่ามื้อนี้กะ มาปั่นล้านนั้นบวาดมื้อนี้ แต่ว่าทีมงานยังปั่นถ่าอยู่อันล้านเบาทองไม้นะตอนนี้นะ เฮามาเบิ่ง อันนี้ก่อน มาถามเบิ่งบวาดมีอันกินบ่นี่นะ
โอ้ยอันกินแล้วล่ะบริทาล่ะ
โอ้ คันว่าบ่ได้อันกินแล้วสิบ่ให้เขาย้ายออกได้ดิได
บริทาแล้ว
อันนี้ว่าของกินนะ
เออแล้ว
ปลาตัวเพิ่นเสีย
ไม่ครั้ง
อืมเพิ่นเอามันมาสู่กินกะ
บอ มาโทษก็ไม่ได้นะอา
ต้มในซ้อนต้มใน อืม ตัวนี้แหละแสบนะ ไปลงเอาปลานะ
ไป
ไปนะบาลามอน
ไปไปไป
ลงตึกปลานะ สุขีขาดลาย
คนมันอิ่มนะในนี้นะ
อิ่มแล้ววะ
กับคึมๆนี่เฮากับบรรยากาศครับ
ยังนอนวะ
จะนอนเลยฮะ เฮาเป็นคนเก็บเด้อเฮ้ย
หมอหาสิเป็นคนเก็บว่าถือกัน มาตึกปลาถ่าทีมงานก่อนทีมงานยังสิมาหนีอยู่ ก้อยป้านะคักนะ ก้อยแก็บน้ำไอ้หน้าเฮ้ย
ก้อยบ่ ก้อยเฮาวาดมันได้ก้อยนะ
มีปลาอยู่ว่าพายนี่นะ
นี่เรา
สงสัยบ่มีปลาเฮ้ย
ว่า เอาอีช่องมันจะบาดดีนะ
ควางมึงดูหัน
มีถือแต่ยีนาหนึ่งนี่ป้าตัวนี้
ถือบ่ถือกับควางมึงก่อน มึงเถื่อมันหมูบอยู่หันเห็นได้ใด
อ่าฟังฟัง เห็นบ่คนฟังเห็นสิ
เฮียนแบบคอยแล้วนะ ลงหาปลาก่อน หาปลาทาทีมงาน
เพชรก็มีอยู่เยอะ โคตรพี่น้อง
ปลาได้แสบได้ โอ้ยหนาว เห็นบ่ปะ ถึกแล้วป่ะ
ก็รู้แท้
โอ้ย
โอ้กลับคืนมาละปลานะโอ้ออกมาละ
ผู้
คือท่องมาละ
ผู้
ยากนะ
กระโดดมาเลยผู้
ฮะ ฟังมัน
ขวางว่าแม่นอย่างหลัดเลย
บอ
ฮะ
เด็ก
ถึงละ เอออะโอ้ย นี่อย่างลัดนี่ปะ
พัดลงมา เลิกแรกคือเฮนะ
เดี๋ยวขึ้นละขึ้นละ อย่างลัดนี่แหละกัด
จองดองมาได้ ปันปันรถ
เอาอันนี้ขึ้นเทิงดีปะ
เออ
อืม
เอาดิ
อันนี้ถือละ <laughs> ถือบ่หรือบ่ถือ ไปไล่มาเด้อขอนางจับอยู่นี่เด้อ
ตามลงมดนั้นหรือเปล่า
คือบ่เห็น
อ๋อใช่ไหมหรือเปล่า คือเห็นน้ำพุวังวังเมื่อกี้นี้
บ่กระโดดกระโดดเลยบ่
ยิงแหมันหรือเปล่า
บ่กระโดดแล้วมันบ่มีปลาเท่านั้นแหละ
เฮ็ดสุพนี่ก็
อ๋อป่าไม่สนมั้ง
ฮะ
นี่ป่านะ
เอาแห่ไปผูกบ่
ไหลมาแล้วนะ ไปวาดเข้าหกคนนี่
หกคือผู้เจ้ามัน
เนี่ยหกคนนี่
มาแล้วป้านะโอ้มาแล้วมาแล้วผู้ผู้
นอกละปลา
จับนะมอน อะโก้ยขามเลย
ความแห่เสย
มันหูจักว่ามีแห่เนาะ
ตลาดปลาเนาะ
อืม
เอาอยู่บ่
พวกเขาโดดขามเลย
ตลาดความโดนนี้
แม่นแนะนำมันละ ลดลงเนาะ มันจะถืออยู่
มันถือมันกับตั้มละ
ผู้ปลานะ
มันบ่ลงซ้ำผู้
มีลงเนาะ
อืมไปเอาอย่างเทิงผู้ ถือบ่
ถืออีรัก
ตัวเดียวนะ
เออ
กุย หากระไดปลาสองโต
เขาทำงมโท
พอก่อยบ่วะ
ไปส่งตัวได้มัน ไม่ได้ซื้อตัวเดียวนะ เชิงเดียวเชยงูนะเบิ่งแม่
อืม งูสองโต
ห้าแล้ว
ฮะ
โอ้ย
ไปยิงเอาได้หลายเจ้าไม่กิน
ใช่ปลาน่ะอยู่นี่บ่ อย่างแห่ลัดนี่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 อยู่สลามนี่ อย่างหลากขึ้นเทิง
โอ้ยลงแล้วปักเลย
เอามามา มาก็ไปข้างนี่
ไหมถึงมันจะพอมอง
มาอีกมาแต่ใช่
เขาป้อนนี่เป็นแหละนั่นนะ เขาป้อนเอามาเฮานะมึงกระตึกกระตึกนั่นแล้วได้ คือได้เอาอัน โอ้โหเฮานะมันมี นั่น
ป้าไปที่นี่ก็ได้
นี่ป่ะ
มีนะป่า
ไปหมด โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปเลย ขึ้นละขึ้นละ
โอ้ย โอ้ยความมันละ
ได้สิบแปดวันดอกกับดองเลย
อะไรไหม
แต่ละตัวเดียวนะ
อะไร ดองนั้นมันละ
โก้ยปลาบักลายๆ
ลายโอ้
แม่นขาอยู่แห่นะจ๊ะ
มีนะ
อ่ะจากโตละม่อนซ้ำแล้วบ่
สาม นะแก้เอา
ไล่อีกก่อนนี่เออแกเข้ามานี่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 ปลาหนาไหมพี่
เห็นป่ะ
เห็นละ
ปลาเจ้าไปมาที่นี่ อ่ะทำอ่ะทำ นี่ก็ได้ไหม
แกกวบนี่เลยนี่ อยู่นี่แหละปลานะ
โอ้ยโมกิโตะแล้ว
อยู่ที่โต๊ะอะไรนะปลาอยู่ข้างใน
อยู่นะ
อยู่
อยู่ให้กับชอบก็เอาให้
อะเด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  เดทำสิเอาอะไรบัดนี้ เดอยู่เทิงนั่นก็มี
พวกเราปะ อ๋อเหมือนแล้ว
ยังนี่ นี่นี่
โอ้ย
หืม
อัดแล้วไม่แห่นะเอาโก้แห่อยู่เชิกนี่ เออได้แล้ว
เอาอีกเอาอีกหัน โก้ยโอ้ พอแล้วป้าอยู่นี่บ่เสือบ่เสือ
เพื่อเชิญแปดหนึ่ง
ยัง
คือปลาเยอะได้ จักพี่เด้อ
ควาย
แม่นดิ มีเห็น พอละ
อืม
เอาเมื่อกินเมื่อไหร่ใช่
พอแล้วได้ลายแล้วปะ นะ
ได้ปลาก็ ต้องเป็นพละอะไรนะตัวเนาะ
เห็นบ่เฮ้ย
ไปแล้ว
บ่ไปยิงหัวเลยได้
เจอแต่นี้
เฮายิงหัวเลยได้ โกยไปกินหญ้าซ้ำ
เจอแต่นี้นะ
จะได้ไปกินหญ้าเด้ยิงหัวแล้วล่ะ
โอ้
อ่ะปลากะได้ลายล่ะพอพอกินแล้วสำนี้นะ
ก็ไข่ปลาด้วย
ได้กับคนอื่นได้ไหมตัวได้
มาเห่าได้ได้ได้
ได้ตัวหนึงก็ปล่อยไปช้ำ
ไข่ปลา
ว่าตัวหนึ่งเห็นบ่เฮาวุ่นมานะ
ความสูงของ
เฮาก็ได้ตัวหนึ่งหาปลาแล้วบัดนี้ ถ้าแม่นก็บ่มาหาปลานี่สิได้กินตำถั่วนี่สังเกตบางคักแล้ว
เอานี่บักหลายหนึง ก็ว่าจะตามโทษที่เจ้า
หาปลาถ่า ทีมงานแล้วเราไปจากเสียงหมดจากแล้วนะ
หมดเชื่อจุด
รู้ก็ว่าตัวมันนี่
ได้มาไหมอะไร เสียงที่ดื้อออนไลน์
หาปลาเลยไปเบิ่งทีมงานก่อน แล้วเราไปจักปันนี่ อืม เฮ็ดอันกินถ่าเด้อ
ราคามันต้องเริ่มไปพลาดจากพลาดพี่
โอ้ย แล้วแล้ววะ
โอ้ป้าจะไปเอามาบลอน
บอลอนอีกละ
บลอน
องค์ปั้นบ่รอดแล้วสบายดีเด้อสบายดี
ของปันบอลอนเนาะ
โอนาสลัดโอนาสลัดเดี๋ยวนะ
ได้อันได้จักสอบนี่นะ
ได้ร้อยปลาย
โอ้ ว่าไปแต่ตกใจแท้
อะไรได้
เฮ้ย
ตกใจหรือดีใจ
บ่เชื่อดอก ว่าตกใจแล้วมัน
ฮะ
ว่าเขาได้ลอยไป
เดี๋ยวแบบโอ้ละ
เข้ากองมันง่ายนึงเนาะได้ร้อยปลายนึงเนาะ
<laughs> เอาเมื่อ เท่าได้ล่ะ
หากเอาเมื่อแปดสิบ
เมื่อแปดสิบละ
ร้อยทั้งหมดนี่นะตอนนี้ทั้งหมดนะเอาไป
เออฮอตฮอตลอยเลยนี่
ร้อยเลยนี่
เออ
ดีเชอร์คนดีเชอร์เลยเห็นกองข้าวน้อยเด้
<laughs>
เขาทนมือตลอด
ย่างอันนี้เป็นกระปุกอันนี้
ฮะ
มา <laughs> จากถามว่าไปยังวะ
มะพร้าวปั้น
เออมาเผาห้องปัน
เออ
โอ้ยมันนี่คำ
ทำก็ไปวะ
ไปเถอะจะหน่อยไปอันวาดเด้
อืมทำทำก็ยากนะคะแนน
อันเออ คำกับปันเนาะ
ปั้น
คันมัน
แล้วอันปั้นอยู่โคกแล้วก็ห้าบ้านบ่
แล้วอยู่แถวโคกนี่แหละอย่างนั้นเขา
แล้วอยู่แถวโคกห้าบ้านโคกปั้นนะ
เออ เออ
เออพอดีล่ะ ร้านสุดท้ายทางนะ
ไปยัง เออ
ร้านสุดท้ายก็แรงเลย
ร้านนี้ ฟังว่าร้านนี้ได้เข้าไล่หรือสะหอดลอยละ
เอออันนี้ล่ะลายล่ะ
จนมาจากเสือคือว่า
น้อยๆนึงเนาะ เออ
<laughs> ข่าวกล้องบริใหญ่มันได้คือว่า
ข้าวกองน้อยๆนึงกันอีแพ้ค่ะกองข้าวค่อยใหญ่กว่า
เออแม่นายกล้องเขาเจ้าใหญ่กว่า
คอยละเอ็ดโหมโหมเมาเลยข้าวละจัดเลยอ๋ออันนี้เนี่ยมันแก็บแล้วพ่อแก้วตอนเข้าดอตอนนั้นกับ
<laughs> หมอเจ้าน่ะมักมักเห็นภาพลวงตา
ค่อยมาไงมักไหว
<laughs> อาศัยว่าให้มันกล้องใหญ่ๆนะไปเห็นก็สะอื้นใส่
เออ
อันมันน้อยเพิ่นนี่ไปดิ
โลด
เออแม่ล่ะ
ว่างเพลงหลาย
<laughs> เห็นทางขึ้นสูงๆอีกข้างในบ่
เออแล้วก็เอาเครื่องปกตีนมัน
เออเห็นภาพลวงตา
มัน
บ่ ไปหาปลาสิไปเห็ดกินท้าแล้วแหละไปเด้อตามไปเด้อ
แม่พูดกินโฮมันนี่
พากันมาเห็ดกินถา ถาทีมงานมานะผู้โซฟีมือกะผู้สาวโลด ผู้สาวโลดโซฟีมือกะ
เคยจนเท่ากันเลย
แฮมแฮม
สาวซาเด้
เคยจนได้เท่าเลย
บอก
บ่ชดแฮมแฮมเดินเอา ห้ามแอนเม่ค่อยเนาะ
บอกว่า หมอบอกว่าอันบอกบอลละม่อนบางได้นี่สิมีผู้สาวมาเห็ดให้กิน <laughs> ว่าว่าผู้สาวท่าปากแดงไอ้หอยอยู่
หอยๆอยู่ว้าวเป็นตาแซ่บเท่าได
เออ บาวละม่อนว่าจูบปากไปเรื่อยคนวะ <laughs> พอพอมาหอดประกล้าจูบเลยเด้ผู้คมนานี่แฮมแฮมอยู่
โยแฮมแฮมนี่ครับ
เห็นยังนะปิ้งปลาโลดมาฮอดละกา โอ้
ไปวัดร้านไม่ต้องไหม้
อ๋อดูเอ็ด
ไม่ต้องไหม้โจ้เขากินเช่
ยังยังเศษก้อยบ่
อืมไอ้ก้อย เอ็ดท่าประวัติ
อืม
ไปหา
หาเพิ่มมดแดง
ไปหาเครื่องมาก้อย
โอ้ยจะไปเปล่าเอาผัก
แล้วได้ปิ้งปลาให้คอยในซุกแล้วบัดนี้นะ
บ่ได้บ่ได้ให้เจ้าได้
โอ้ปิ้งให้เมียบ่
เข้าไทยลงได้เพิ่นไม่ปีงเลยเนาะ
คนไปทื่อในสายตา
บ่ได้เฮาเฮากินเฮากินจากโตแล้วซะมื้อนี้นะ ปิ้งจนเรือกินนะว่าปิ้งให้มากินน้ำบางได้นี่นะ
เจ้าชอนพุ่นได้
ที่เขามากินละ
นะมากันไปพี่ได้นะนอนเละอยู่มันอิ่มป่า
มันอิ่มปลา
ปลากิน
อืมมันหลักกิน
รับสามตูผู้
วาดนะพี่เอิญค่อยเลยนะ
มันมีซุก ไอ้หมดปิ้งมีซุ
บ่ได้ อันนี้ก็บังคับลงได้จังลงเนี่ยนะเพิ่นห่วงป้าแต่ได้บ่ว่านะยานหมูกินน้ำ
โอ้ ไปกินผู้เดียวว่าวาด
โอ้ยมีลงดีแล้วเป็นผู้เฮ็ดแต่ชื่อน่ะ
หุ่น
เดี๋ยวหัวปิ้งปลา
ได้กินแม่อัน ใต้ท้อง
ทางตาจอยเพิ่นก็มานำล่ะ
แต่จ้อยโลด
อืม
แต่เช้านี่
อยากให้ไปล้านเพิ่น
ก็กระทาแต่เช้า
มาปั่นนี่ก่อน เป็นตามลำดับอะไร
ยกพุงโง่แต่เช้าวิ่งไปจอบนี่ถ้าไปไปจะหกปั่นมามา
มันอันนั้นมันมันเท่
ปอกจะได้นะ
มัน
สะพานห้าง
สะพานพัดลมคาดเมื่อเช้าเนี่ยไปเมืองแล่นไปเมืองพูดมันก็มันสิซ่ามื้อนี้นะ
บ้านเฮานี่มี
บ่มีหั่นตะกงกับเมิดแต่เก่ากับมีแล้วว่ามันเมิด แล่นไปฮอดเมืองโหซ่าแล้วมื้อนี้ คันซ่าโอ้ยแล้วแต่โดน
แต่เท่าล้านเดียวนะมื้อนี้นะ
เกินนี่นะเอามาแล้วบ่เกินนะ
นะทางทีมงานก็ใหญ่มาพี่ปันนี้ ปั่นล่าล้านบาทองไม้ก็จักสอบก็สรุปนะ
ร้อยสิบชอบ
อ่าตัวหอดลอยเซยเนาะ
ร้อย
อันนี้อ่านว่าวางแปดแปดสิบหรือเก้าสิบนี่แหละอย่างใดก็ว่าเต็มที่แล้วนะ
ก็อ่านเจ็ดสิบปลายเท่านั้นปีแล้วได้ห้าสิบนึงด้วยใช่
ปีแล้วนี่ห้าสิบโอ้ยปีหน้าต้องให้คอยมาปั่นนี้จะได้ลอยนะ <laughs> ปันนั้นยังจมว่าเขาออกอยู่ได้ลายปันนี่แหละแสดงว่าปีแล้วนี่ออกไปห้าสิบสอบไป
ออนไลน์
โค้งโค้งมานั่นนี่ปั่นเขาในผู้เพราะว่าลมมันตีเขาผู้ ปั่นไปตามลม มาหอดอะไรกินข้าวก่อน
ทีมงานไทเฮา
อ่าตัวผมผมมา หิวแห้งบ่
ไข่ก็ขึ้นไป
มาได้ประพัดเอ้ย
ท่านตะนำ ข้าวแกงไก่กัน
ดึกลึกกระเจยนะ กินกับปลาเนี่ยนี่
อืมยังมีก้อยปลาอีกได้
มา
มาหอดกะพากันกินข้าวก่อน ไปกินคูลานนะมาพัดจนบ่อยากเลย ทางนั้นก็เฮ็ดก้อยอีก ก้อยปลา แล้วแล้วบ่ม่อน
ถ้าเจ้าอิ่มพุ่นละเว้า
บ่อิ่มได้จงท้องให้กินได้หนึ่ง
เพราะไปหาผู้ชมมีได้ย้อนหมดดอก
สิติดจักให้เขาให้เขาติดบ่ได้ <laughs> ตัวน้าว่างๆนะบ่ได้เฮ็ดหยังนะ
คือชีเม็ดเตงนี่แหละไปกันนะ
<laughs> อันนี้ก็ต้มวะต้มน้ำสด
ต้มกระเพาะ
หัวมันได้เฮ็ดอะไร
โอ้มันไม่ใช่ก้อยละ
ฟักใส่ก้อยบ่บ่เฮ็ดหยังนะ บ่เสือกหยังนะ
บ่ปะ
ว่าตัวสลัดอีหลีดอกอันนี้ เอามาแม่
เอาก่อนนะเอา
เออสลัดหน่อยข่อยหัวใหญ่ขอบใจ
เอากินแล้วเราชิ้นมันนะ
เออ สมพ่อจากหายหันล็อก นี่ก็ต้มปลา บาวละม่อนกำลังก็เอาสินปลาไปขันสมบ่ บาวละม่อนไป
เอา
ขันสมมาละ
มอบเจ้าชาบัดนี้
เบิ่งเบิ่ง ซิมเบิ่งดู
เอ้ยมดแดงกับตายอันนี้
นี่แล้วอันผู้น้องๆกันนี่
อันนี้ก็ขันสมมาแล้วนะ ก่อยปลา
อืม
กินคือเก่า กินคือเก่าแล้วเฮ็ดเลย อันไผ่กระมอดแล้ว
คือพ่นกับปูนี่เนาะ
พี่บนโอ้โห เจ้ามดจะไปเลิกหน่อยกระดอง แบบการเป็น
แซ่บ
ไปเลยเด้อันนี้ก็ได้
อย่าปลุกและอ่ะนะ
โอ้อย่าพกว่ะ
ปล่อยปลาเป็นตะแสบไปได้ไหมนี่
เออได้
เขาปั้นข้าวเขาเฮ็ดกินเนาะ
แล้วก็กินพร้อม
โอ้
บ้าน
ผู้กินก็กินเนาะผู้ปั้นกับปั้น ทางนี้คือกิน
เออผู้ปันเขากินเลยเด้
เออ คนก็กินได้กินดีได้ว่าข่าว ก็แต่แล้วตามนี่คือเป็นแต่
น้ำลายแตกละ
แซ่บบ่แซ่บบ่จ้าฮะ จบครบก็ แซ่บอยู่แล้วเนาะ
แซ่บแซ่บ
จิบ ต้องจิบ
เป็นไงได้ โอ้ยน้ำลายแตกเลย
ฝีมือเจ้าของนี่ ยกมือนะฝีมือเจ้าของ
ข้าว ข้าวขาวก็ดี
เขาขาวบ่นะ ขาวดำแล้วนะ
ไปเลยไป เสียดายแน่
มามาก้อยป้าปะเนี่ย
มาเด้อมาเด้อ
ทางทีมงานก็กินลาบเป็ดอิ่มละ
ตัวนี้ต้มเพิ่มตัวนี้
เออ กินตัวพี่เขานะ
นี่เคยไปกินบ่มาเลย
ข้าวขาว
เราเลย มามาใจเอามาเอามา
มาเด้อก้อยป้าเด้อ
เสียดายว่ะ มันก็มีห้าวเข้าเท่านั้นวะ ด้วยไปอ้อมโลกไหม
เอาสุดฝา
มาเฮ้ยมัน ก้อยป้า ร้านนี้กันแล้วแล้วบัดนี้ไปร้านใหม่ ได้สามสิบบ่สามสิบเอ็ดบ่
สามสิบไปแล้ว
ป้าป้าไปเก็บเด้อกระสอบเด้อ
กำไรได้
โอ้มาซ้อนก็มีประโยชน์แล้วสับบัดนี้
สร้างคุณงามความดีก่อน
อย่าว่ามากินปลาเขาซื่อๆได้
มาว่าหายได้เถอะนาน ว่า
บ่วาดบ่หาปลาให้กินได้เถอะหนาได้